ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ skill ที่โกงที่สุดในเกม Roblox map Blade Ball มาครองเป็นที่เรียบร้อย skill มูเกนสุดเกรียน
イエーイ！一件落着。
แต่ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่ะทุกคนผมรู้สึกว่าโกโจซาโตรุเนี่ยควรมีแค่ตัวเดียวในโลกเท่านั้นไม่ควรที่จะมีสามคนใจร้าวกินง่าย ผมขอท้าดวลคุณในสงครามมหาเวทผนึกมารและผู้แพ้จะต้องเลิกแต่งตัวเป็นโกโจตลอดชีวิตแต่คุณจะปฏิเสธก็ได้นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอืมหรือถ้าคิดว่าแค่ไม่แต่งตัวเองมันเป็นการทำโทษยังไงหรือนายจะเปลี่ยนเป็นแพ้ลบตัวผมก็ไม่เกี่ยงนะครับใครแพ้ลบตัวละครที่มี skill มูเกนก็ได้เหมือนกันคุณเลือกเลยว่าจะไป way ไหนผมรอนะครับที่จะปัดเป่าพวกคุณในเมื่อกูโมมาเยอะขนาดนี้แล้วไปฝึกด่วนทุกคน <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกด rank เนี่ยผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูความชั่วช้าของ skill มูเกนกันก่อนครับเพื่อนๆคุณผู้ชมเห็นคนที่มี win ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม win ไหมครับบ่งบอกว่าเขาผ่านศึกมาหลายพันครั้งประสบการณ์โชกโชนบ่งบอกว่ามีความอุตสาหะและความเพียรพยายามดุจดั่งล็อกลีในเรื่องนารูโตะโอ้โหเฮ้แต่ความอุตสาหะของเขา จะสูญเปล่าและไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้ามูเกนครับทุกคนเป็นเรื่องที่โหดร้ายแต่มันคือความจริงครับเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวนี้แหละรอเขาจบสักครู่และไอ้หมอนี่ ก็คือคนที่ฆ่ามามากกว่าหมื่นชีวิตมี win ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม win มาดูกันครับทุกคนเอ้าไอ้ลืมปลด เอฟ เค <laughs> รอบหน้าเตรียมตัวโดนจิงโจ้อ่าเป็นคนไทยด้วยนะนายนี่มันสุดยอดจริง กลางอาณาเขต
領域展開。
ตายนี่แหละครับทุกคนพลังของมูเกนการที่เล่นมาหลายพันเกมก็มิอาจต้านทานกับ skill นี้ได้จริงๆไม่เขากดป้องกันนะทุกคนพอกดไปแล้วเมื่อไหร่ก็กลายเป็นเป้านี้นี่ครับเพื่อนดูแชท มูเกน มูเกนขี้โกงนี่ล่ะนี่ล่ะพี่ชายโดนโกโจฆ่าก็ตามพี่ชายไปแล้วกันนะ เมื่อกี้ก็เป็นตัวหกร้อย win นะครับทุกคน เอออะไรอะไรเอ้า ไอ้นี่ไงมูเกนแพ้ทางสิ่งนี้เซิร์ฟรี <laughs> เซิร์ฟรีใช่ โอเคไปกด rank กันครับทุกคน อย่างที่เห็นเลยแม้ว่าอีกฝั่งจะผ่านสมรภูมิมาแค่ไหนแต่ถ้าเกิดโดนมูเกนจ้องจะเล่นอยู่เนี่ยก็รอดยากครับจนอีกฝั่งต้องแบบอ้อมูเกนขี้โกงและนี่ก็คือโฉมหน้าของโกโจซาโตรุหน้าสุดเด๋อๆทุกคนดู <laughs> แต่หน้าแบบนี้แหละจะเป็นโกโจที่เหลือรอดตัวสุดท้ายเว้ย <laughs> มาเด้ ไอ้กิจไอพี่ใจร้าวมาเด้สามร้อยสิบเอ็ด win นี่น่าจะเล่นประมาณพันเกมครับแม้เขาจะฝึกประมาณพันเกมแต่ก็ยากมากครับที่จะต่อกรกับ
領域展開。
skill มูเกนครับทุกคน ฟึบ โอเค เขากันแล้วครับตายนี่แหละครับความชั่วช้าของ skill มูเกนแม้บักหมาป่าคนนี้จะฝึกมาพันเกมแต่ถ้าอยู่ต่อหน้ามูเกนสิ่งที่ฝึกมา มันก็สูญเปล่าเลยมันเจ็บปวดแต่มันเป็นเรื่องจริงที่โหดร้ายมากครับทุกคน
ไอ้เจมมึง nerf skill มูเกนที ถึง skill เติมมันควรเก่งกว่าเพื่อนแต่แต่อย่างน้อยมัน nerf หน่อยเพื่อนอันนี้มันโกงเกินไอ้เหี้ยมันโกงจริง เราจะสั่งใครตุยก็ได้นะครับทุกคนอย่างผมคิดว่าคนที่ส่งบอลให้ผมคนต่อไปจะต้องพบกับจุดจบก็ทำได้ด้วย skill ของมูเกน โอเคลาก่อนนายได้จากโลกนี้ไปแล้วนายชื่ออะไรวะอ๋อเป็นอันดับสองด้วยต้นน้ำเหรอ bye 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 เนี่ยครับ ความทุเรศของไอ้มูเกน <laughs> โกงเกินโกงแบบโกงเกินแบบเกินเกินเลยอะ แตกแต่เพื่อนๆรู้สึกว่าแบบ ไอ้นี่มันแต่งตัวเท่กว่าเราอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเรารู้สึกหมั่นไส้เราก็สามารถเลือกที่จะเก็บมันได้ครับทุกคนแบบนี้ เนี่ยครับแล้วเขาก็ได้แต่ยืนรอความตุย ปุ่ม ตายแล้วครับนี่แหละทุเรศกู <laughs> มุกเกนไอ้ มึงโกงไปอ่ะเพื่อน skill มึงโกงไปจริงๆมาเด้ อ่าเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วแล้วพอเหลือหนึ่งหนึ่งเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มึงจะต่อกรกับมูเกนได้คนที่มูเกนก็แค่รอ skill cooldown เสร็จครับแล้วก็เข้าไปยัดมันตายแค่นั้นแหละ โอเคเสร็จแล้วลาก่อนกลางอาณาเขต มีสั่งเสียไหมเขากดกันแล้วครับตายแล้วครับ <laughs> น่าเกลียดน่าเกลียดมาก น่าเกลียดจริงทุกคนตอนแรกก็ play to win นะแต่พอมี skill นี้ในห้องกลายเป็น pay to win เรามาดูนะครับว่าคุณหมาป่าจะรับมือได้ไหมถ้าเกิดโดนครั้งที่สอง กลางอาณาเขต กายหงิดจ้องจะเล่นคุณอยู่ไอ้วี อ่าหายตัวอ่าอันนี้คือวิธีรับมือที่ถูกต้องนะครับทุกคนพอตาแรกไอ้กูโดน skill ส้นตีนกูเอาหายตัวมาจะได้อยู่เป็นคนท้ายๆแต่ก็ทำให้เขาเสียโอกาสในการเก็บแต้มไปแล้วครับพอเขาตุยไวในเกมที่แล้ว จาก skill ส่งติงบูเก่ง จะเอ กลางอาณาเขตลาก่อนไอ้ต้นน้ำต้นน้ำบอกกูอีกแล้วเหรอ
นี่มึงเอากูมาฆ่าอะไร
อ่ะกดกันแล้วครับตาย <laughs> ดู ทุเรศมากๆเลย โกงกับแฟนทอมแบบเยอะๆเลยทุกคนแฟนทอมแพงกว่าไม่ได้แปลว่าโกงกว่านะมูเกนโกงกว่าเอ้ยอยู่ดีก็มาส่งให้เราเฉยอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะได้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 ไอ้ปีกดำคิดไม่ซื่อกับกายหงิดใช่ไหมได้ไอ้ปีกดำ
มึงลองดีกับกูเหรอ
เองต้องชดใช้ด้วยความตุย แล้วถ้าใช้มูเกนในประสิทธิภาพมากขึ้นก็รอบอลมันเร็วหน่อยแบบนี้ เราก็เดินยัดครับ กดกันแล้วตาย <laughs> โอ้ยเกม nerf หน่อยแอดมิน เขาจะยัดผมว่ะเขาฉลาดนะอันนี้เขาจะเลือกที่จะลบมูเกนออกจากเกม แต่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธคำท้าอยู่แล้วอะครับจะยัดตัวตัวกันอีกก็ไม่ได้หยองอะนะอืมเฮ้ยเราเหลือไอ้วูฟสองคนแล้วเหรอ วูฟเขาจะยัดผมทุกคน กลางอาณาเขต ลาก่อนวูฟ กันแล้วครับตาย ฝันดีครับและดูแต้มเรายี่สิบห้าแต้มและดูนายวูฟที่ฝึกมาสามร้อย win สองพัน kill อันดับน่ารักเชียวนี่แหละความชั่วของมูเกนกลางอาณาเขต เองเอาหายตัวมาไหมโอเคเองรอดแล้ววูฟ อันเองเป็นเหยื่อ
กูผิดอะไรเนี่ย
กัน เองแล้วกันดาบสีแดงแสบตาดีบ๊ายบาย <laughs> เหมือนเป็นยมทูตในเกมแบบเป็นเจ้าชีวิตของ player ในเกมอ่ะเราจะสั่งเก็บใครก็ได้เว้ยทุกคนเอ้ยไอ้วูฟไอ้วูฟไอ้วูฟมาเด้มาเด้ มาเด้ เอ้าวูฟ <laughs> วูฟวูฟไปแล้ววูฟนี่คือวูฟเลยนะวูฟวูฟหรือวูฟนี่ อาณาเขต เป็นอะไรจ๊ะ เป็นเราคำตุยเหรอจ๊ะ ตาย <laughs> มูเกน มึงมันเกรียนจริงๆไอ้เวนถ้าเขาเขาต้องมายัดผมครับทุกคนโอเคเขาเลือกถูกแล้ว มา อ้าวกูแพ้เหรอ แต่ก็ นั่นแหละครับถึงเราจะยัดแพ้แต่มันยากจริงที่มูเกนจะได้อันดับที่สองลงมา เอ้าเฮ้ยใจร้าวนี่ทุกคนกูท้าแรงเลยดีกว่าแรงไหมวัดกันไปเลยครับสองสองเหรอ อ่ะ เออก่อนที่เราจะแตกหักกันเราเป็นมิตรกันก่อนดีกว่าเอออยากเห็นด้วยว่าแบบพลังโกโจคู่เนี่ยจะมีใครต้านทานไหวหรือเปล่าคนเดียวยังไม่ไหวเลยถ้ามาคู่นี่น่าจะโคตรโกงก่อนที่โกโจจะฆ่าล้างกันเองจนเหลือตัวสุดท้ายตอนนี้โกโจทั้งสองขออนุญาตเป็นพันธมิตรกันก่อนนะครับผมเห็นตัวกายมันเด้งเข้ามาหาพี่ตลอดเลยเออผมไม่ได้เข้ามาตบพี่นะครับมันแค่บังเอิญเจอกันบังเอิญจริงๆโอเคจะเรารับเตี้ยวแล้วกดแบบ duo rank ครับทุกคนเพื่อนๆเราคิดสภาพเมื่อมูเกนสองตัวอยู่ด้วยกันมันจะทุเรศอุบาทชาติหมาขนาดไหน
弱いもん。
ก่อนที่เราจะเป็นศัตรูกันเรามาเป็นมิตรกันก่อนละกันนะ โกโจตัวปลอม ดิดปะ <laughs> ได้ได้ได้ เรายังไม่บอกใจเรานะเรื่องที่เราท้าดวลให้เขามาเห็นในคลิปเองดีกว่า
ออกบอลให้พี่น้องไปไหนจ้าน้องแคนคุง
ลาก่อน
เอ็กซ์ สี่สิบห้า
มันมันหยุดบอลพี่แล้ว
เอาเชี่ยมันขโมยบอลกูไอ้เหี้ย กูยังไม่เห็นมันขโมยบอล
<laughs> รั่วจัด มูเกนเต็มเลยไอ้ที่ต้องตายเว้ย
ไอ้โง่เจ้าเจ้า
อ้าวเหี้ยใจร้าวไป
ไอ้เหี้ยมันเอากูเกนใส่กู
ไม่ต้องห่วงพี่ไอ้มูเกนมึงทำพี่กูหอน มึงโดน
โอ้
มึงโดน
กูเกนกู
โบ๊ะอ้ามึงทำพี่ไว้กูเหรอ
เออสวยได้สวยสวยสวย
ไอ้โดนไปดิบุยไอ้โกโจตัวปลอม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นที่เผลอเล่นที่เผลอเล่นที่เผลอได้ได้ไอ้ไอ้หน้าเขียวได้มึงมาดิเลยไอ้เชี่ยมีคนแก้
ไอ้มันขโมยบอลไปแล้ว
มาเด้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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโปรบอลระเบิด
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยมึงอ่ะคืออะไรอ่ะ
เห็นป่ะ ไอ้เหี้ยโปโป
ท่าใหม่เหรอท่าใหม่เหรอวะ เฮ้ย
必殺マジ飛竜マジ反復横。
ไอ้เหี้ยมันตีไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันมี
นี่ไงสิ่งที่แกทางมูเกนได้
ไอ้เหี้ยนี่
ก็ก็ขยะ
ซูเปอร์บุกเกนไอ้เหี้ย
ซุปเปอร์มูเกนไอ้เอากูแล้วเอากูได้ครับ
ไอ้เหี้ยนี่ของจริงไอ้เหี้ย
ตีบอลระเบิดพ่องอะบอก เฮ้ยมันใส่อุ้ยไอ้
อุ้ย เหี้ย
ไอ้ มูเกนโดนแก้ทางอะไร
บอลที่เข้ามาในราเกตของกูจะระเบิดหมด
เหี้ยพ่อ พ่อไง
ไอ้เหี้ยใครจะสู้มึงวะเนี่ย
ไอ้ ไอ้ ไอ้เอ้ย
พี่กายมึงมึงลองเอาบอลไปใกล้ๆมันดิมูเกตอ่ะมันบอลมันจะระเบิดเองมั้ย
ได้ได้ได้ กลางอาณาเขต
領域展開。
โอ้ยเหี้ย เอามาตายไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โปควาย
โง่ ไอ้เหี้ยโง่
ควาย ไอ้โปก็แพ้คู่โกโจเว้ย
เฮ้ยเอาวะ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 
สวยไปเลยกด เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจ่าย skill หมดแล้วจ่าย skill หมดแล้ว
ถึงเวลาของกรู
領域展開。
แม่ไอ้นี่ลองดีอยากจะวัดกับมูเกนหรออยากวัดหรอ
<laughs> อันเนี้ยสู้กันแบบโนมุเกนละ
เอากูดาวไวอยู่นะรอโป๊ได้นะ
ใช่ใช่ถ้ายื้อรอมุเกนได้ก็ชนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เฮ้ยมันฟรีดเหมือนมันช่วยผมอะ
อ่าเอาโหฟีดบอลช้าอย่างนี้โดนดิ
領域展開。
มา
สวัสดีครับ
จัดรายการเอาบอลไปใส่หน้ามัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อ
<laughs>
ย
ก่อนจะห้ามหันกันก็พันธมิตรกันเสียหน่อยเป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับคู่หูมุกเกนโคตรเกรียนครับผมขนาดโปรยังเอาพวกเราไม่ลงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันถึงตรงนี้แล้วพบกันคราวหน้าอาจจะมีแค่มุกเกนคนเดียวและคนนั้นอาจจะไม่ใช่ผมแต่ไม่ได้กลัวหรอกนะเจอได้ไอ้กิจพี่ไหมมาดิ